ขอเจริญสุขท่านผู้ฟังณธรรมชาดกวันนี้ก็ได้หยิบยก ชาดกเรื่องของ ปทุมชาดก มาแสดงบรรยายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังกันในลำดับต่อไป ก็เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนารามทรงปรารภภิกษุทั้งหลายผู้กระทำการบูชาด้วยดอกไม้ในอานันทโพธิจึงตรัสเทศนาแก่ภิกษุทั้งหลาย ในก็ในเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายทำการบูชาด้วยดอกไม้ในอานันทโพ นี้มีอยู่ในกริงโพธิชาดกข้างหน้า ส่วนในชาดกนี้ก็มีแต่เนื้อความโดยย่อว่า เมื่อไม้โพที่ได้นามว่าอานันทโพธิ เพราะเป็นต้นโพที่พระอานนทเถระเจ้าปลูกไว้ การที่พระอานนทเถระเจ้าได้ปลูกต้นโพไว้ที่ซุ้มประตู แห่งพระเชตวนารามนั้นมีข่าวปรากฏไปทั่วชมพูทวีป ครั้งนั้นภิกษุที่อยู่ในหัวเมืองบางองค์ประสงค์จะสักการะบูชาพระอานนท์นั้นด้วยมาลา จึงพากันมาสู่กรุงสาวัตถีเดินไปตามถนนที่คนทั้งหลายเก็บดอกบัวมาขาย เพื่อประสงค์จะได้ดอกบัวเมื่อไม่ได้ดังประสงค์จึงพากันกลับมาบอกแก่พระอานนท์ พระอานนท์จึงกล่าวว่าเราจะไปนำดอกบัวมาให้ท่านทั้งหลายเอง ว่าแล้วพระเถระเจ้าก็เข้าไปสู่ถนนที่มีดอกบัว ให้คนขนดอกบัวมาเป็นอันมาก ให้แก่ภิกษุเหล่านั้นบูชาต้นโพตามปรารถนา เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ทราบเรื่องนั้นจึงพากันประชุมสนทนาในธรรมสภาว่า พวกภิกษุที่อยู่ในหัวเมืองเป็นผู้มีบุญน้อยหนักหนา เที่ยวไปตามถนนมีดอกบัวแล้ว ก็หาได้ดอกบัวไม่ ส่วนพระอานนท์เถระเจ้าเข้าไปเพียงครู่เดียว ก็ได้ดอกบัวมามากมายหนักหนา เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาได้สดับคำสนทนานี้จึงเสด็จไปประทับที่ธรรมสภาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัณฑิตผู้ฉลาดในการเจรจาย่อมได้ดอกไม้มาเป็นอันมาก ไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้เท่านั้นถึงในปางก่อนก็เหมือนกัน ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงทรงแสดงชาดกนี้ต่อไปว่าครั้งสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีนั้น มีบุรุษจมูกด้วนคนหนึ่งซึ่งชาวกรุงพาราณสีได้ตั้งไว้ให้เฝ้าสระบัวอยู่นอกพระนคร ครั้งนั้น วันนักขัตฤกษ์ คราวหนึ่ง มีบุตรเศรษฐีสามคนชวนกันมาขอดอกบัวกับบุรุษจมูกด้วนคนนั้น คนที่หนึ่งกล่าวว่ายะถาเกสาจะมัตสุจะเป็นต้น ดังที่ได้หยิบยกไว้ในเบื้องต้นแห่งเทศนาแล้วแปลว่าผมก็ดีหนวดเคราก็ดี บุคคลโกนตัดและถอนเสียแล้ว ย่อมงอกขึ้นใหม่ฉันใด ขอจงให้จมูกของท่านงอกขึ้นใหม่ฉะนั้น เมื่อท่านให้ดอกไม้แก่เราจมูกของท่านก็จะงอกขึ้นมาใหม่ดังคำของเราดังนี้ คนที่สองก็กล่าวว่า พืชผลที่บุคคลที่เก็บในสารทสมัยแล้วปลูกหว่านลงไปในนาย่อมงอกงามขึ้นชั้นใด ขอจมูกของท่านจงงอกงามขึ้นฉะนั้น ขอท่านจงให้ดอกบัวแก่เราดังนี้ บุรุษจมูกด้วนได้ฟังถ้อยคำแห่งบุตรเศรษฐีทั้งสองคนดังนั้นก็โกรธ จึงไม่ให้ดอกบัวตามที่ขอ คนที่สามจึงกล่าวว่าคนทั้งสองนั้นคิดว่าท่านจะให้ดอกบัวแก่เขาด้วยกล่าวคำมุสาวาทเช่นนั้นจริงเขาจะกล่าวอย่างนั้นหรือไม่ก็ตาม จมูกของท่านเป็นอันงอกงามไม่ได้ เราขอดอกบัวของท่าน ด้วยเถิดดังนี้ บุรุษจมูกด้วนได้ฟังดังนั้นแล้วก็สรรเสริญบุตรเศรษฐีคนที่สามว่าท่านเป็นผู้พูดถูกต้อง แล้วก็เก็บดอกบัวมาให้แก่บุตรเศรษฐีคนที่สามนั้นเป็นอันมาก บุตรเศรษฐี ทั้งสามคนนั้นก็พากันกลับไปสู่นิวาสสถาน ครั้นสมเด็จพระบรมทศพลทรงแสดงชาดกนี้แล้วจึงประชุมชาดกว่า บุตรเศรษฐีผู้ได้ดอกบัวในครั้งนั้นคือเราตถาคตในการบัดนี้ ในชาดกเรื่องนี้ชี้ให้เห็นชัดว่าบุคคลผู้มีวาจาสัตย์ย่อมได้ลาภผล ส่วนบุคคลกล่าวมุสาวาทย่อมขาดประโยชน์ของตน โดยเหตุนี้ควรที่คนทั้งหลายจะละมุสาวาทอันปราศจากความจริงเสียให้เด็ดขาด แล้วตั้งมั่นอยู่ในแต่สัจจวาจาอันเป็นความจริงเสมอไป ไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะเป็นการซื้อขายแจกจ่ายประการใดก็ตาม ต้องให้พูดแต่ความจริงเสมอไป จึงจะได้ประโยชน์ตามปรารถนาถ้าผู้ใดมีคนมีวาจาเท็จเทียม ผู้นั้นย่อมขาดประโยชน์ดังแสดงมาในชาดกนี้ ในชาดกที่ได้แสดงมาในเรื่องปทุมชาดกก็จบลงก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงทุกท่านทุกคนเถิดเจริญธรรม